สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดียามเช้าๆ เข้าโรงเห็ดอีกก่อน จะเก็บเห็ดส่งลูกค้าก่อนนะ หลายอยู่บ่มื้อนี้ <coughs> หัวใจของพี่พังเพ เสียดายเด้ ได้เพียงแลมอง วันเสาร์ลงหลุม พี่กลุ้มใจแท้เนื้อทอง เหมือนหมาเห็นปลากระป๋อง รักลอยล่อง สวีวีวี หัวใจของพี่พังเพ เสียดายเด้ ได้เพียงแลมอง ไม่อยากจะคุย ว่าเรานั้นเคยรักกัน ยาม ยามเอ้ย เฮ็ดหยัง ยามเฮ็ดหยัง เวียกประจำเบาะแต่ละมื้อนะ ตื่นมาก็หดเห็ด ถ้าบ่มีไผหด เก็บเห็ด โอ้ย สิได้เก็บบวบแล้วมื้อนี้ บวบก็หลาย ใหญ่ อุ้ย บางทีตื่นบ่ทันก็มีคนหดแล้วก็เฮาก็ออกมา ตื่นมาเฮาก็มาเก็บ หัวใจของพี่พังเพ เสียดายเด้ได้เพียงแลมอง วันเสาร์ลงหลุม พี่กลุ้มใจแท้เนื้อทอง เหมือนมาเห็นปลากระป๋อง รักลอยล่องสมี มื้อนี้พัดลมหนาวมาอีกแล้ว โอ้ย จะเป็นซาดเด้ หนึ่งวันมีสามฤดู เมื่อวานนี่ก็ว่าฮ้อน จีโน่เข้าสวนบ่วะ เสียงลมบ่ คือกะด้อแท้ กะออกเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย กะซุมนี้กะสิกำลังออกใหม่ เป็นตาสิโงยลงมาแท้นี่ เข้าไป เข้าไป ล่าสุดพี่น้อง ล่าสุดนี่ เฮาสงสัยผ้ายางขาด สงสัยผ้ายางขาด เพราะว่าน้ำลดลง เอาหัวสิงไคมาปลูกให้มันหกหยังวะนั่นนี่วะ นี่นะ นี่น้ำนะมันลดลงนะ ผ้ายางขาดแน่นอน ปานนั้นสั่งเอาแบบหนา หนามันก็บ่หนาให้กูเนาะ จะแม่นซาด จะแม่นลาวต้มลาว อันนี้ต้นหมากหุ่ง ข้อยปลูกต้นหมากหุ่งวันนั้น เอ้า มึง ต้นนี้ถ้าจะไม่รอด มึงบ่รอดก็ตายไปเลยลูกหลา อย่าอยู่เลย ป๊าด ต้นหมากบวบข้อย บ่เห็นหยังดอก ในกล้องบ่เห็นหยัง เอาหัวสิงไคมาปลูกให้มันหกหยังวะ โอ้ ไปปลูกทางอื่นก็บ่ปลูกเด้ <coughs> ให้อาหารปลา หน่อยเดียวก็สิกินบ่เบิดบ่ ปกตินะปล่อยเป็ด เป็ดก็ลงมาเล่นในคลอง น้ำก็ขุ่นว่าซั่น พอหว่านอาหารลงไป เป็ดก็ลงมาลอยกินหัวอาหารจนเบิด ปลา มีแต่ปลาใหญ่เด้พี่น้อง เอาลงมาจากหนองตัวนั้นเด้ เอาลงมาจากสระ อันนี้จะเป็นบ่อปลาเข็ง ตอนแรกว่าสิเอาปลาดุกมานำ ปลาดุกผัดบ่มี มีแต่ปลาเข็ง ไหน นี่ ซื้อปลาเข็งมา 400,000 200 ตัว มันน้อยโพด เฮาว่า เออ บ่แม่น มันน้อยโพด มันต้องประมาณ 400 ตัวเนาะ จั่งสิพอดีนี่ 400 500 ตัว ย่านได้บ่ออกมาจากกะต่านะ เอากะต่ามา แล้วก็เอาผ้า เอาแผ่นเรียบมา มาปิดไว้ ยามกลางเว็นบ่ให้มันฮ้อน แทบจะมีทุกอย่าง เลี้ยงไว้เบิ่งพี่น้อง มันใหญ่มาก็กิน เพิ่นสิสอหยัง นี่ กิน หัวอาหารหว่านบ่หลาย เดี๋ยวมันสิกินบ่เบิด กินบ่เบิดแล้วมันสิทำให้น้ำเสียน้ำเน่า เฮาสิซื้อหมากนาวมาปลูกเพิ่ม นี่แหละ เฮาสิลงหมากนาวแถวนี้ หมากนาวก็โคตรแพงเลย 200,000 พู้นเบาะ 200,000 ปลาย แพง แพง ต้นหมากนาวก็ได้ <coughs> ถ้าเป็นหมากนี่ย่านง่าหักอยู่ โพดโพ หมากม่วงมาเด้อปีนี้ จีโน่หดสวนอยู่ โอเคพี่น้อง สิเข้าสวนตอนนั้นอีกก่อน สภาพหมากถั่วคือเป็นจั่งซั้นวะ